พร้อมรบเต็มรูปแบบ ทัพเรือภาคที่ 1 แสดงกำลังทางเรือ และพร้อมที่จะใช้กำลังทางเรือในการรักษาอธิปไตยของชาติทางทะเลของไทย เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 พลเรือโทเฉลิมชัยสวนแก้ว ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 1 นำกำลังทางเรือประกอบด้วย เรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ เรือหลวงเทพา และเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวน ตรวจการรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ตามแนวเส้นเขตเศรษฐกิจจำเพาะไทยกัมพูชา มิให้กำลังทางเรือต่างชาติ รุกล้ำอาณาเขตทางทะเลของประเทศไทย ทั้งนี้กำลังทางเรือของทัพเรือภาคที่ 1 มีความพร้อมใช้กำลังตลอดเวลาในการรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติทางทะเล จากภัยคุกคามทุกรูปแบบ ฝากกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทหารไทยด้วยครับ ขอบคุณครับ